สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่แพรวมิตซูสายใต้นะคะ วันนี้พี่แพรวขออนุญาตแหลงใต้นะคะบอกพี่แพรวมาส่งรถปาเจโร่คันนี้ให้กับคุณลูกค้าของพี่แพรวเมืองนครนะคะอ่าตอนนี้ก็พี่แพรวแกแกถึงบ้านคุณลูกค้าแล้วแหละแต่ว่าขออนุญาตคุณลูกค้าขอรีวิวรถนิดนึง เรามาดูกันนะคะคันนี้ก็คือปาเจโร่รุ่น GT Plus นะคะ GT Plus ตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสามพันบาทค่ะ ซี่ข้าวหมุกเพิ่มอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท มาดูกันนะคะว่าอ่าคันนี้พี่แพรวแถมมาได้ให้ลูกค้าพี่แพรวบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือจะมีในส่วนของตัวอักษรปาเจโร่นะคะอ่าเพิ่มความสปอร์ตและอ่าตัวกระจังหน้าดำให้นะคะทำให้หน้าดำดูดุดันมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งนะคะอ่าและตรงตัวสีให้ตรงนี้ สวยเลยอ่าพร้อมด้วยชุดอ่ากันชนหน้านะคะ ส่งสปอตไลเดอร์แล้วก็มีไฟ daylight ให้ด้วย โอเค เรามาดูด้านข้างกันนะคะ ว่าด้านข้างพี่แพรวจัดอะไรให้มังด้านข้างก็จะมีตรงซุ้มล้อ ห้องมิตซูนะคะ ซุ้มล้อดำเท่ๆเลยคันนี้ ครับคันนี้ไม่ต้องกลัวไปไหนไม่อายใครแน่นอนค่ะถังล้อถังเทบาดใจเศร้าๆแน่นอน อ่าด้านข้างนะคะ ด้านข้างพี่แพรวก็จะตรงหูช้างพี่แพรวก็เล็บตรง สีดำให้นะคะ เพื่อตัดกับตัวซุ้มตัวด้านหน้าตัวหลังคารถนะคะ อ่า ตรง หลังคารถนะคะพี่แพรวก็เล็บดำให้ให้กับทางคุณลูกค้าปลอมอ่าเล่าหลังคาเล็บดำหมดเลยครึ่งคันเลยค่ะคันนี้เล็บดำให้ตั้งครึ่งคันเลย แล้วก็จะมีในซ่อนกล้องคิวกันซาด เบ้ารองมือจับ เตะขอบมือจับนะคะ แล้วก็ อ่า คิวด้านข้างเนาะเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ โอเค เดี๋ยวเรามาเลยด้านล่างกันนะคะ ว่าด้านล่างมีอะไรมั่ง คันนี้ค่ะพี่แพรวจัดเต็มเหมือนเดิมค่ะ ฟรีชุดแต่งรอบคัน อ่า ด้านล่างนะคะกาจุดสเกิร์ตนะ จุดสเกิร์ตใจกันชนล่าง อ่า ส่งสปอร์ตไลเดอร์รับกับตัวกันชนด้านหน้านะคะดูเพิ่มความสวยงามความถี่ความดุดันมากเลย แล้วถึงก็จะมีคิวการ์ดเอว สีดำตัวอักษรสีแดงของ pajero sport สปอยเลอร์ดังดำนะคะพี่แพรวเริ่มเปลี่ยนเป็นออกแดงละ อ่าขีดจะล่ามดำนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงนะคะภายในกันนี้ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะของปีป้าเรา อ่าตัวเริ่มต้น อ่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมามั่ง จาก ตัว เอ็ม วาย ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวใหม่ล่าสุด เอ็ม วาย ยี่สิบเอ็ด สิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือตัว Wireless Shutter นะคะ คุณลูกค้าสามารถอ่าชาร์จโทรศัพท์มือถือไร้สายได้เลย ตรงนี้นะคะ อ่าถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ คุณลูกค้าต่างใต้ไม่ว่าจังหวัดไหนของภาคใต้นะคะ ถ้าสนใจให้พี่แพรวดูแลทักพี่แพรวมาได้นะคะ ทาง YouTube ของพี่แพรวช่องมิตซูสายใต้นะคะ หรือทางเพจของพี่แพรวมิตซูป้ายแดงโปรแรง by พี่แพรวนะคะอ่าแคมเปญรุ่นนี้ตัวนี้ก็คือจัดฟรีให้ ให้จุดแต่งให้รอบคันแบบนี้เลย แต่งให้แบบนี้ทั้งคันเลยค่ะ ฟรีหมดค่ะ รับประกันได้ว่าคุยไว้ตั้งแต่ตอนแรกแบบไหน วันลูกค้ารับรถกาลูกค้าได้แบบนั้นต่างดอกเบี้ยต่างชุดแต่งต่างข้องแถมต่างส่วนลดไม่มีบิดพลิ้วแม้แต่บาทเดียวค่ะ กาวันนี้กาพี่แพรวขออนุญาตจบคลิปไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่แพรวขออนุญาตไป ล้างรถ แล้วก็เอาไปส่งมอบให้กับคุณลูกค้านิดนึงเพราะรถคันนี้พี่แพรวขับมาจากกรุงเทพนะ ประมาณสิบชั่วโมงเมื่อคืน โอเคท่านั้นวันนี้กาขอบคุณมากๆค่ะ พี่แพรวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย